สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หน่อยค่ะ หันมา หันมาค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว ไม่ได้เจอกันตั้งโดน มาเจอกันอีกแล้วคุณยายจอม สวัสดีค่ะ
จ้า เอ๊ะ เขาไปแล้วบ่
มือสมัครเหรอ
เขาไปขุดแน่แล้วบ่
ไปขุดปูนี้ ยังไม่ได้ไปค่ะ
ไทบ้านเขาเด้
ไทบ้านเขา โอ้ ไทบ้านเต่างอยไปหลายแล้วได้
บ้านเต่างอยนี่จะไป
เออ แล้วก็นางผีสั่งผู้มันว่านามันอยู่ทางนาหามันไปขุด โอ้ คราวเดียวมันว่าฮะ
เออ อยากไป
เออ
ไปเถอะ
อันเสาร์พุ้นละเอ้ย บ่ว่าง วันจันทร์พี่ก็หยุดไม่ใช่เหรอ
ก็วันนี้ไงวันจันทร์
เอาน้องก็หยุดจันทร์นะ นี่น้องก็หยุดอยู่วันอะไรนะ วันพ่อ วันที่ 5 นะ วันที่ 6 เขาก็หยุดไม่ใช่หรือ
แม่นอยู่
ทำไม
มันหยุดตรงกับวันจันทร์
เออ เจ้าก็หยุดตรงกับวันจันทร์นะ จังนัดเดียว นางเดือนว่าหาวัน อัน 4 5 6 เลย เดือนว่าหา ไปเสาร์อาทิตย์จันทร์
มันไปดองน้ำปลาคำคักแซ่บตับหุ้ง
ค่ะ คุณพี่มีอะไรให้น้องดู
เบิ่งในความแตกต่าง
ตาย ความสวย เท่าไหร่คุณพี่
1,500 ค่ะ
1,500 พูดนะ น้องสิได้คุยกับปูขายสักมื้อว่าจังสิได้นะ
โอ้ย
มึงเนาะ สวยนะคะ เอ้ย
ไม่ลอกเลยค่ะ
ดาราเขาเปลี่ยนไป มื้อนี้ดาราเราสวย
เปลี่ยนแล้ว โอ้ย แป้งไปทามา บ่รู้ว่าสิมีคนมา
ไปอัพดังขึ้นอีกเอ้ย อัพดังไปเฮ็ดเมื่อใดเนี่ย
วันนี้แหละ
เห็นไหม บ่ได้ before after เนาะ
เฮา
ตุ๊กตา มาเด้อ
รับรองแต่ของคนอื่นที่สั่งอะเราไม่รู้
มาแกะหมากสาลีอีกแล้วนะคะ วันนี้
ยังว่าอยู่ขวดโคกไง
ไปเฮ็ดนำผู้ใด ไปเฮ็ดผู้ใด
จักคนโทรให้เขามา เขาอยู่ในเมือง
มาเฮ็ดในเฮือนเลย
จักแล้ว
สวยไหม
สวยค่ะ สีหยัง สีน้ำตาล
เอาจากมาให้ เอาจากมาให้
สีน้ำตาล เออ งามอยู่ เออ งาม เข้ากับหน้าเจ้า อันเขาสิขีดให้เฮาก่อนวะ เขียนโค้งคิ้วก่อน
เข้าแล้วหมด
บ้านใดเนี่ย
เขาจะดูหนังหน้าเรา
ถ้าสมมติเราเพิ่มเดี๋ยวเราเพิ่มลายเก่าเฮานี่ เติมเพิ่มคิ้วเก่าเฮานี่ 1,500 คือกัน
เขาจะทำ
นึกว่าประมาณ 500-600
ใบหน้าเลย
เหรอ ไม่ทำใหม่แล้ว อยากเพิ่มคิ้วเก่า
เขาสิเขียนให้เพิ่นเบิ่งเลย
เขียนให้
เขาสิเขียนว่ามันเข้ากับใบหน้าคุณคือตัวนี้
เออ
โอ้ย หกคน
หน้าเปลี่ยนเลยเนาะ ไม่ลอกเหรอ
ไม่
มันต้องลอกนะพี่นะ
ไม่ลอก แบบนี้เลย เป๊ะแบบนี้เลย ไม่ลอก เป๊ะเลย
แล้วหนังกำพร้าที่มันอันใหม่นี่เด้ แต่มันบ่ลอกติ
เป๊ะเลย
เนาะ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
แต่สักสดนะ โอ้ย
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งมันสิลอกบ่ลอก
เขาทำแล้ว เขาทำแล้ว เหรอ ไม่ลอกค่ะ ถูน้ำเช็ด
ของข้อยนะ เรียบร้อย สักมื้อวะ เออ ออกมาเป็นแผ่น โอ้ย เอ้ย เฮ็ด สะกิด สะกิดคืนนี้ โอ้ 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 โอ้
บ่มีนะคะ
สะกิด สะกิด มันคือบ่ออกอีกเถอะ เบิ่ง ออกเลย ผู้ เจ๊เพิ่นพาไปเฮ็ดสิได้ผู้
อันนี้ค่ะ ไม่ลอกค่ะ เนี่ย
พันทวี
เลย
สาขาใด สาขาใด เบ้าเนาะ ไปทางพังโคนน่ะ พันทวีสาขาใหญ่ๆ อะนะ เออ ก่ายพันทวีไปหน่อยนึง เออ
แสดงว่ามาหา
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หน่อยค่ะ
โอ้ย ส้มโม่ซอก็จะขายเอาหลายเถาะ
สวย
ไปประจำที่
สวยนางแบบของเรา นะ นะ ออกสื่ออีก นะ หนูปิน สวัสดีค่ะ ว่าที่พยาบาลผู้แลนเหรอผู้
เออ ดูแลมาได้แล้วล่ะ
โอ้ย มันแล้วแน่นอนล่ะมื้อนี้หัน บ่แล้วก็แกะอยู่นี่ อย่าเอามาออกสื่อเด้อ อันน่ะเด้อ บ่ได้ไปกองป่าบ่ตา
โอ้ย ยากค่ะคุณพี่
นี่เพิ่นสิได้เงินมะเขือละโพด ขี้ถึกป้องอะแท้ ได้ขายสักเทื่อแล้ว ลงแล้วติ ลงแล้วติ โอ้ ว่าหมายถึงข้อย เออ ก็ได้อีหลีหั้นแหล้ว ปีนี้มะเขือเป็นราคา เธอได้ขายสักเทื่อแล้ว
ยัง ยัง